สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถามว่ารอบนี้ดาวศุภเคราะห์ยกตัวแล้วและมีกำลังเป็นอุดในชะตาตนนะครับจะส่งผลดีมากน้อยแค่ไหนกับชาวราศีกันย์หรือไม่นะครับซ้อก็คงขอพูดแบบเต็มปากเต็มคำว่า ดี แต่ไม่เท่ากีนี้ ต้องบอกเลยนะฮะทำไมถึงไม่เท่าเพราะกีนี้ มันเหยียบเรือนพุธอยู่ แต่รอบนี้ถึงมันจะอยู่ในเรือนลาภะแก่ชะตาตนมีกำลังเป็นอุดอย่างไรก็ตาม แต่มันต้องอยู่ที่ว่าใครจะรับดาวใครจะรับดวงได้มากกว่ากัน นะยิ่งถ้าเป็นช่วงกีนี้นะครับใครที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนกันนะจะโดดเด่นเลย เนาะเพราะมันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กัน รอบนี้ยังให้คุณแก่ชะตานะครับแต่ก็อย่างที่บอก อยู่ที่ใครจะมีดาวเข้าไปรับหรือไม่ ซึ่งใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวกับซ้อนะครับทักทายเข้ามาได้มีค่าครูแน่นอน อ่ะไปดูกันหน่อยนะครับว่าการยกตัวเนี่ย ก่อนหน้านี้มันมีการยกตัวของดาวเสาร์มาละในช่วง ปลายเดือนสิงหาคม ซึ่งการยกตัวในลักษณะนี้ มันไม่เป็นผลดีนะครับ กับชาวราศีกันย์ในหลายๆมิติ โดยเฉพาะ ในเรื่องของการตั้งครรภ์ ในเรื่องของการมีบุตร นะหรือแม้แต่ใครที่มีลูกมีเต้าอยู่แล้วเนี่ยก็คงต้องระมัดระวังนะครับว่าจะไปดื้อไปซุกไปซนอย่างไรหรือไม่ไปหาเรื่องให้ตัวเองเจ็บเนื้อเจ็บตัวกลับบ้านมาหรือไม่หรือไปหาเรื่องหาราวหาคดีความใดๆให้แก่เจ้าชะตาของเขาหรือไม่ นะฮะซึ่งเน้นคำว่าลูกนะ แล้วถามบอกว่าเฮ้ย ชาวราศีกันมันมีโอกาสที่จะ มีคดีความไหมเพราะมันดาวอริมันเป็นใหญ่ มีนะฮะมี มันจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุเป็นในเรื่องของรายจ่ายเป็นในเรื่องของมูลหนี้ ซึ่งหลบเลี่ยงไม่ได้ครับโดยเฉพาะในเดือนตุลาคมนี้นะครับ กระเป๋าของชาวราศีกันย์ทุกคนจะฉีก หาเงินสักบาทหาเงินสักแดงในกระเป๋าก็คงจะยากนะฮะ คิดว่าไม่น่าจะเหลือ หมดเนื้อหมดตัวกันไปเลยนะครับมีเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่นะครับ มีแต่จะถามว่ายังมีอีกไหมเงินน่ะ ถ้ามีอะไรก็เอาไปจำนะถ้ามีอะไรก็เอามา ใช้นะอะไรประมาณนี้ เพราะในเรื่องของภาระมูลหนี้ภาระรายจ่ายเนี่ยซอก็มองเนาะ ก็กินนี้เราพูดถึงลูกแล้วว่าเขาอาจจะหาเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวมาเราก็ต้องหมดเงินหมดทองการรักษาพยาบาลเขาแล้วถ้าแย่ไปกว่านั้น ใครที่มีลูกที่ค่อนข้างเกเร ตรงนี้เราจะหาคดีความใดๆเข้ามาให้กับเราหรือไม่ นะครับก็คงต้องบอกว่าชาวราศีกันนะ ถ้าใครที่มีลูกค่อนข้างเกเรนะครับหรืออยู่ในวัยฉกรรจ์ อาจจะไปเกิดอุบัติเหตุไหมอาจจะไปเจอเพื่อนไม่ดีไหมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหมหรือไปเรื่องของตีรันฟันแทงไหม มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ชาวราศีกันนั้นปวดเศียรเวียนเกล้า อย่างแรกเลยล่ะสุขภาพเขาสวัสดิภาพเขา ไปขับรถแว้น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 นะครับกลับมานะครับ แผลเต็มตัว นะอาจจะได้ดามเฝือกอาจจะได้ นอนโรงพยาบาลก็ยังไม่รู้เลย นะครับหรืออาจจะดื้อซุกซนกว่านั้นไปตีรันฟันแทง มีบาดแผลกลับมาบ้านมีคดีความกลับมาบ้าน ก็คงต้องดูแลกันดีๆนะครับในเรื่องของ ลูกหลาน ไม่ว่าเขาจะอยู่ในวัยไหน จะวัยเด็กเล็กปลั๊กฟงปลั๊กไฟก็ระมัดระวังไว้เลยนะฮะ น้ำเนิ้มก็ระมัดระวังไว้เลยนะครับเด็กเด็กกับน้ำเด็กกับปลั๊กไฟนี่ไม่รู้เป็นยังไงนะ บันไดอีกอย่างหนึ่งนะ บอกได้เลยนี่มันเป็นธรรมชาติของเด็กเลยกำลังคลานกำลังเดินต่อแตะต่อแตะหรือแม้แต่จะมีลูกในวัยกำลังซุกกำลังซน แปดขวบสิบขวบปีนต้นมงต้นไม้นะครับหรือไปวิ่งเล่นกับเพื่อน หรือแม้แต่มีลูกอยู่ในวัยฉกรรจ์นะครับจะไปตีรันฟันแทงจะออกไปแว้นนอกบ้าน ก็อาจจะต้องปวดเศียรเวียนเกล้า อ่ะส่วนใครที่กำลังจะทำกิฟต์ คุณยกเลิกความคิดคุณได้เลย นะฮะตอนนี้ดาวพฤหัสไม่ได้ช่วยแล้ว ฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสไม่ได้ช่วยแล้วซอคิดว่าการทำกิฟต์ไม่น่าจะโอเค รวมไปถึงใครที่กำลังจะคลอดบุตรในช่วงนี้ ก็คงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด มีโอกาสไหมที่จะเกิดการอุบัติเหตุในการตั้งครรภ์ ซึ่งซอมองได้ตั้งแต่เบาๆก็คืออาจจะคลอดก่อนกำหนดอาจจะมีอะไรที่ ผิดปกติในการตั้งครรภ์ แต่ถ้ามองแย่ถึงแย่ที่สุดนะครับ ก็อาจจะมองไปถึงในโอกาสที่จะแท้งบุตรไหม นะครับฉะนั้นดูสวัสดิภาพตัวเองดีๆดูแลสุขภาพตัวเองดีๆเชื่อร่างกายตัวเอง นะครับถ้าไปหาหมอแล้วหมอบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรปวดท้องเป็นเรื่องปกติ นะครับก็ถ้ามีเงินหน่อยก็อาจจะต้องไปอีกบางคลินิกนึงเนาะให้เขาดูให้ดีๆแต่ถ้าไม่มีเงินเราก็เลือกไม่ได้นะครับก็ต้องไปตามสวัสดิการของรัฐไปนะครับไปเลือกตามโรงพยาบาลที่เราใช้สิทธิ์อยู่ ก็คงต้องบอกว่าก็ต้องดูแลสวัสดิภาพตัวเองดีๆในเรื่องของการตั้งครรภ์ อ่ะไปดูเรื่องดีๆกันดีกว่าที่ดาวศุภเคราะห์นั้นโคจรเข้ามาในลักษณะนี้นะฮะฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับซอก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสนั้นอยู่ในเรือนลาภะแก่ชะตาตน ใช้ connection ของคุณให้เป็นประโยชน์ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนรู้จักคนใหญ่คนโตที่ไหน ใช้ให้เป็นประโยชน์ เช่นคุณจะไปติดต่อธุรกิจติดต่อการค้าเป็นเซลล์ไปขายของ รู้จักแผนกนั้นรู้จักแผนกนี้ มีเพื่อนอยู่โรงงานนั้นมีเพื่อนอยู่โรงงานนี้ ใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้คุณแก่ชะตา นะครับหรือมองไปในเรื่องของการที่จะทำงานทำการและผู้หลักผู้ใหญ่ยังจะอวยยศอวยศักดิ์ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับซอก็แอบจะให้ชาวราศีกันนะครับแอบไป ไหว้พระขอพรทำบุญ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าชะตานิดนึง เนาะท่านใดที่พอมีโอกาสมีจังหวะก็ไปทำบุญซะถ้าท่านใดที่ติดขัดหรืออะไรอยู่ก็อาจจะเลือกทำบุญในระบบออนไลน์ก็ได้นะครับ เช่นโรงพยาบาลนั้นนะครับมีสแกนนู่นสแกนนี่นะครับนี่ก็ลองสแกนทำบุญ อนุโมทนาจิตไป นะ อ่าแต่ถ้าวัดไหนมี เรื่องมีราวอยู่ก็อย่าเพิ่งไปถวายนะนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะมันเป็นปกติ ของการที่ดาวพฤหัสเดินวิกลคติ มันเป็นธรรมชาติในทางหลักโหราศาสตร์อ่ะฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นเหตุและเป็นผลนะครับที่ดาวพฤหัสยังให้คุณแก่ชะตาแต่ ดาวราหูก็จ้องจะเล่นงานอยู่นะ ฉะนั้นชาวราศีกันก็ยังประมาทไม่ได้ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของภาระมูลหนี้ในเรื่องของเส้นทางที่อุปสรรค นะฮะภาระรายจ่ายที่อาจจะกระตุกตัวอย่างรุนแรง หลบเลี่ยงไม่ได้ครับ นะแต่ก็ อย่างน้อยๆดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในองศาที่ให้คุณถึงจะเดินวิกลคติอย่างไรก็ตาม ฉะนั้นในตรงส่วนนี้ดาวเจ้าเรือนตนก็ดีดาวการเงินก็ดี นะครับดาวพฤหัสก็ดี ก็ยังพอไหวนะยังพอต่อสู้กับดาวบาปเคราะห์สองดวงที่มันรวมหัวกันเล่นงานชาวราศีกันได้อยู่นะ ถึงจะมีภาระรายจ่ายที่หนักอึ้งอย่างไรก็ตามนะครับชาวราศีกันก็ยังพอที่จะเป็นเหตุและเป็นผลที่ดีที่ชาวราศีกันนั้นจะมีโอกาสอวยยศอวยศักดิ์มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คุณแก่ชะตาตน รวมไปถึงในเรื่องของการเรียนการศึกษาอาจจะ drop ลงแต่ไม่ได้ดูแย่ นะครับในเรื่องของสมาธิในเรื่องของอะไรก็จะดูดีขึ้น นะครับแต่ไม่ได้โดดเด่นต้องบอกงี้นิดนึงนะมันดูดีขึ้นเฉยๆแต่ไม่ได้โดดเด่น แต่สิ่งหนึ่งที่ซ้ออยากจะฝากชาวราศีกันก็คือดาวคู่วิวาทะ ชาวราศีกันมีดาวคู่วิวาทะอย่างชัดเจนฉะนั้นดาวคู่วิวาทะเนี่ยจะทำให้ชาวราศีกันมีโอกาสกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะ ไปเถียงกับเพื่อนบ้านเถียงกับเพื่อนร่วมห้องเถียงกับเพื่อนที่ทำงาน หรือแม้แต่เถียงกับผีบ้าที่เดินอยู่ตามท้องถนน ขับรถปาดหน้าปาดหลังก็ด่ากันไป นะฮะฉะนั้นดาวคู่วิวาทะเนี่ยตัวนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับยังดีนะครับว่าดาวดวงนี้นะ มันไม่ได้รุนแรงในเรื่องของท้องไส้หรือในเรื่องของของกินเท่าไหร่แต่ก็คงต้องพึงระมัดระวังเนาะบางทีอาจจะกินอะไรแล้วอาจจะ เข้าห้องนงห้องน้ำได้แต่ก็ไม่ได้รุนแรงนะเพราะซ้อไม่ได้เน้นหนักในเรื่องของของกินแต่เน้นในเรื่องของคำพูดมากกว่า ว่าคำพูดของชาวราศีกันจะดูกระแทกแดกดันได้มากแค่ไหน แล้วจะเสียดแทงความรู้สึกคนฟังได้มากแค่ไหน นะฉะนั้นจริงๆแล้วมันจะกระทบแค่คนรอบข้าง คนข้างบ้านไหมคนรู้จักไหมเพื่อนไหมหรืออะไรไหมหรือแบบ คนตามท้องถนนเดินไปเจอมนุษย์ป้าอย่างเงี้ยเออก็สวนกันแบบไฟแลบเลยอะไรเงี้ย ก็มีโอกาส นะฉะนั้นก็พึงระมัดระวัง อ่ะไปดูเรื่องเงินเรื่องทองกันดีกว่านะครับแต่รายจ่าย กระจุยกระจายเลย หลายๆคนอาจจะต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมาใช้จ่ายในครอบครัวก็มี หรืออาจจะต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองก็มี ฉะนั้นก็บริหารกิเลสตัวเองดีๆบริหารการเงินตัวเองดีๆ นะครับรายได้ซ้อมไม่ได้เป็นกังวลนะ นะครับแต่ซ้อมมองว่ารายได้ของชาวราศีกันไม่ได้น่าเกลียด แต่จะให้มันโดดเด่นมันไม่ได้โดดเด่น นะครับมันก็อาจจะ drop ลงล่ะ ส่วนมนุษย์เงินเดือนโดยทั่วไปเนาะเงินเดือนก็เท่าเดิม ไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ได้อะไรขึ้น แต่ ก็ยังมีคำทำนายที่ซอบอกแล้วมันมีโอกาสอวยยศอวยศักดิ์ ฉะนั้นชาวราศีกันมีโอกาสที่ดีหรอกในเรื่องของเงินทองในเรื่องของการทำมาหากินแต่ถ้าอยากให้สบายใจซอคิดว่าไม่สบายใจอะนะครับอย่างไรเสียรายจ่ายก็ดูหนักหน่วง ฉะนั้นชาวราศีกันก็ต้องบริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเข้มข้นจริงๆนะครับ แล้วในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีกันที่เป็นอุจจาภิมุขนะครับ ซอก็กลับมองว่า ทีนี้บอกแล้วเนาะมันมีการกระทบกระทั่งในเรื่องของวาจากับคนรอบข้าง อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานไหมหรือที่ทำงานไหมนะครับ แต่การที่จะกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่โดยตรงคงไม่ใช่ อาจจะกระทบกระทั่งกับคนระดับเดียวกันนะ นะ หรือแบบแย่หน่อยนะฮะแย่หน่อยก็คือซอต้องบอกเลยนะชาวราศีกันอย่าไปรับหน้าเสือให้ลูกน้องเด็ดขาด ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก เพราะช่วงนี้ลูกน้องนะฮะจะสร้างความวุ่นวายในเรื่องของการงานให้กับชาวราศีกันนะอย่างมากมาย เขาเรียกว่าเป็นช่วงข้าเก่าเมียรักแล้วกัน โอ้โหอยู่กับผมมาเป็นสิบปีแล้วไว้เนื้อเชื่อใจได้ ให้ถือกุญแจเซฟถึงถือกุญแจเก๊ะให้เก็บเงินได้ดูสต็อกได้ อยู่กันมาสิบปีมันเพิ่งมาโกงนี่แหละ นะฮะต้องบอกงี้นะ เป็นช่วงข้าเก่าเมียรักนะฮะไว้ใจบริวารไม่ได้นะครับ จะบริวารใหม่บริวารเก่าก็ไว้ใจไม่ได้ ตรวจเช็คสต็อก store เช็คระบบการเงินดีๆว่าถูกต้องตามนั้นไหม ดังนั้นชาวราศีกันตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่ารับหน้าเสือให้กับลูกน้อง ไม่ใช่ลูกน้องทำผิดโอ้ยมันลูกน้องฉันฉันต้องปกป้องฉันเป็นหัวหน้าเขาต้องแสดงสปิริต อย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาด นะฮะต้องดูว่าเขาผิดจริงหรือไม่ก่อน นะแล้วก็ว่าไปตามเนื้อผ้าฉะนั้นการที่จะกระทบกระทั่งในเรื่องของเนื้องานก็อาจจะเกิดจากบริวารได้ แต่การกระทบกระทั่งหรือการเถียงนั้นน่าจะเป็นคนระดับเดียวกัน เช่นหัวหน้าฝ่ายเหมือนกันหัวหน้าแผนกเหมือนกันผู้จัดการเหมือนกันอะไรเงี้ย อาจจะทะเลาะกันในลักษณะนั้นแล้วทะเลาะกันแรงไหม แรง หลายๆคนอาจจะถึงขั้นแบบ ไม่อยู่แล้ว เก่งได้ก็เก่งไปฉันไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้นะครับอย่าตัดสินใจใจเร็วด่วนได้ นะครับงานทุกวันนี้หายากจริงๆนะฉะนั้นอดทนไปก่อนนะครับแล้วก็อดทนอดกั้นดู ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรไม่ควร ดูตามเนื้อผ้าไป นะแต่ก็อย่างที่ซอบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังอวยยศอวยศักดิ์ให้กับชาวราศีกันอยู่ยัง support ชาวราศีกันอยู่เช่นถ้าคุณมี connection โอ้สนิทกับผู้จัดการสนิทกับ ซี อี โอ สนิทกับเจ้าของโรงงานอะไรเงี้ยอ่าตรงนี้มันก็จะเป็นเกราะคุ้มกันให้กับชาวราศีกันได้ นะครับหรือ ชาวราศีกันนะครับ ต้องบอกงี้นิดนึงนะซอยซอซอมองมองว่าคนที่จะออกจากงานจริงๆของชาวราศีกันน้อยน้อยมากจริงๆนะครับแต่มีมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ซอกลับมองว่าการทะเลาะหรือการทุ่มเถียงในที่ทำงานจะรุนแรงและเผ็ดร้อน ต้องระมัดระวังและควบคุมปากตัวเองเอาไว้ก่อน ปากเขาเราควบคุมไม่ได้ล่ะแต่ปากเราเราน่าจะควบคุมไหวนะ อารมณ์พลุกพล่านแค่ไหนก็ช่าง พอพูดถึงอารมณ์นั้นน่าจะเอาเรื่องอยู่ ก็เรียกว่าไม่ลดลาวาศอกดีกว่า นะเผ็ดร้อนได้โร่เลยรอบนี้ ในเรื่องของความรักล่ะนะครับในเรื่องของความรักก็ดาวคู่วิวาทะอีกแล้วครับ ดาวคู่วิวาทะที่จะเป็นเหตุและเป็นผลที่จะทำให้ขุ่นข้องหมองใจกัน ฉะนั้นชาวราศีกันท่านใดนะครับที่ปากแจ๋วอยู่แล้วนะครับก็คงต้องระมัดระวังคำพูดคำจาหรืออารมณ์ที่พลุกพล่านอาจจะหงุดหงิดโอ้ยด่ากับไอ้นั่นมาที่จากที่ทำงานละ ด่ากับไอ้คนนั้นมาเพิ่งแบบอารมณ์ยังไม่ลงเลยขี่รถมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ลงเลย มาถึงบ้านใส่แฟนได้อีกบ้านไม่เก็บ นะ กลับบ้านกี่โมงอย่างนั้นอย่างนี้มันอาจจะเป็นความวุ่นวายแต่ก็เผอิญว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับปัตตนินะฮะก็ยังอยู่ในองศาที่แข็งแรง ฉะนั้นก็ เขาน่าจะรับคุณได้นะ นะฮะน่าจะรับคุณได้แต่ก็อย่างที่บอกนะ ก็อาจจะหงุดหงิดกันทั้งสองฝ่ายนะครับฉะนั้น คำพูดคำจาอารมณ์ทุกอย่างนะฮะพอไปถึงบ้านก็ต้อง สลัดทิ้ง นะฮะไม่ใช่ไปหาเรื่องแฟนต่อนะครับ บ้านไม่เก็บ ใช้เงินอะไรช้อปปิ้งยังไงทำไมเยอะแยะอะไรเงี้ยอ่าก็ไปทะเลาะกันต่ออะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ควบคุมปากตัวเองได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ในเรื่องของความรักซ้อก็คงไม่เป็นห่วงอะไรมากมายนะขอให้โชคดี